สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอ่านหนังสือเรื่องเมืองมหัศจรรย์แห่งหุบเขาสายหมอกกันต่อนะคะ วันนี้เป็นบทที่3แล้วค่ะ ชื่อตอนว่ารินะออกทำงานเป็นครั้งแรก วันรุ่งขึ้นรินะใส่ชุดเสื้อกระโปรงติดกันสีขาว ซึ่งเป็นชุดที่เธอใส่ตอนขามา เด็กหญิงเดินลงไปยังห้องอาหาร รินะคิดจนได้ข้อสรุปเมื่อคืนว่าร้านหนังสือก็ต้องขายหนังสือ แล้วก็ต้องมีลูกค้ามาซื้อ เพราะฉะนั้นเธอน่าจะใส่เสื้อผ้าแบบเรียบร้อย ปกติคุณแม่จะเป็นคนเลือกเสื้อผ้าให้ โดยบอกว่าวันนี้อากาศหนาว หรือว่าวันนี้จะไปพบใคร แต่เมื่ออยู่ที่นี่รินะต้องคิดเอง เด็กหญิงไปปรึกษาอิดจัง แต่เขามัวยุ่งอยู่กับการผสมยาจึงตอบง่ายๆเพียงว่า ชุดไหนก็ได้น่า รินะไม่ค่อยกล้าปรึกษาคุณคินุเพราะยังไม่สนิทกันเท่าไหร่ ได้แต่ทักทายเวลาเจอกันตอนเช้าเย็นตามปกติเท่านั้น รินะไม่คิดเลยว่าเธอจะต้องมาเสียใจภายหลังเพราะไม่ได้ปรึกษาคุณคินุ พอรินะเดินเข้าไปในห้องอาหาร คุณยายปิคอตก็จ้องเธอเขม็ง นั่นอะไรน่ะ แขนเสื้อพองอย่างกับลูกฟักทอง ชุดของเธอตกแต่งเยอะแยะจนรุงรังไปหมด มีใครบอกว่าจะให้เธอไปงานเลี้ยงหรือไง คุณยายเอ่ยขึ้น หนูจะไปเปลี่ยนชุดมาใหม่ค่ะ รินะบอก เธอต้องไปถึงร้านนาตะภายใน9 โมงนะ แล้วใครบอกล่ะว่าให้เธอไปเปลี่ยนชุด ก็เมื่อกี้นี้ รินะยังพูดไม่ทันจบ ฉันพูดว่ายังไงเหรอ คุณยายถามกลับด้วยน้ำเสียงแบบนั้นอีกแล้ว ก็แล้วจะให้ทำยังไงเล่า รินะงงไปหมดแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวอาหารเช้าจะเย็นชืดเสียหมด จอนลากรินะมานั่งที่เก้าอี้แล้วยื่นตะกร้าน่ารักให้ ส่วนคุณคินุก็ส่งผ้าเช็ดปากสีขาวสะอาดให้ รินะเลยค่อยมีกำลังใจขึ้น ไปก่อนนะคะ รินะส่งเสียงบอก โชคดีนะ อิจังอวยพรให้ คุณคินุส่งยิ้มให้อย่างอ่อนโยน จะทำอาหารเย็นรสเลิศ รสอร่อยเลิศไว้คอยท่านะ จอนยิ้มมีเลศใน ส่วนเจนเทลแมนก็ส่งเสียงร้องเมียวให้เธอ นี่เป็นครั้งแรกที่รินะได้ยินเสียงของมัน เจนเทลแมนเป็นแมวจริงๆด้วย รินะกำลังสงสัยอยู่เชียวว่ามันอาจจะเป็นลูกสิงโต เพราะตัวใหญ่เหลือเกิน รินะขอบคุณทุกคนแล้วเดินออกจากซุ้มประตูประดับเถากุหลาบไปด้วยความร่าเริง ระหว่างเดินไปตามถนน รินะคิดถึงชื่อถนนยุ่งเหยิง ช่างตั้งชื่อได้เหมาะเสียจริง ท่ามกลางขุนเขามีบ้านสวยอยู่6หลัง บ้านปิคอตมีปล่องไฟตั้ง6ปล่อง เป็นของคุณยาย ปิคอตและห้องครัวห้องละปล่อง ส่วนอีก4ปล่องเป็นห้องของอิดจัง ทั้งๆที่เป็นกลางฤดูร้อน แต่ดอกไม้ต่างฤดูหลากชนิดกลับบานสะพรั่ง ทั้งดอกคาเมเลีย ดอกนาซีซัส และดอกไวโอเลต ซึ่งล้วนแต่บานในฤดูใบไม้ผลิ ส่วนใบกิงโกะและใบเมเปิล ซึ่งปกติจะเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงก็กลายเป็นสีเหลืองและแดง ถนนที่ปูด้วยหินมักเปียกชุ่มอยู่เสมอทั้งที่ไม่มีฝนตก แถมยังมีชาวเมืองชื่อประหลาดฟังแล้วไม่รู้ว่าเป็นคนชาติอะไร เช่น นาตะ หรือโทเคะอีกด้วย เมื่อรินะมาหยุดยืนหน้าร้านหนังสือสีครีม เธอแบ่งผมหางม้าเป็นสองส่วนแล้วดึงแรงๆให้ผมตึง เด็กหญิงรู้สึกว่าพอดึงผมให้ตึงเรียบร้อย จิตใจของเธอก็จะแน่วแน่ตามไปด้วย เมื่อรินะเปิดประตูเข้าไป เธอได้กลิ่นเหมือนห้องสมุด รินะคิดเสมอว่าร้านหนังสือจะมีแต่กลิ่นกระดาษกับกลิ่นน้ำหมึกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นห้องสมุดถึงจะมีกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเหงื่อของผู้คนผสมอยู่ด้วย ภายในร้านของนาตะแทนที่จะมีหนังสือวางซ้อนกันอยู่ กลับมีหนังสือกระจัดกระจายอยู่บนพื้นราวกับมันร่วงลงมาจากชั้นวาง ไม่มีใครอยู่ในร้านเลย รินะจึงลองส่งเสียงเรียก ขอโทษค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับ เสียงแจ่มใสตอบกลับมา จากนั้นหญิงสาวในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนสวมแว่นตาหนาเตอะก็เดินออกมาจากด้านใน มือข้างหนึ่งถือปากกา ส่วนมืออีกข้างหนึ่งถือขนมปัง ดวงตาแดงเรื่อของหล่อนหรี่มองรินะราวกับอยู่ในแสงจ้า ขอโทษนะ อย่างที่เห็นนี่ล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่เชียว หนูอยากได้หนังสือแบบไหนหรอ นวนิยายสืบสวนสอบสวน ไม่ใช่ แต่คงไม่ใช่หนังสือปรัชญาหรอกนะ หรือจะเป็นบ้านหลังคาสีเขียวกับสาวจอมเพี้ยวชื่อแอน ไม่ใช่ ดูท่าทางหนูคงอ่านหนังสือแบบนั้นจนหมดแล้วละสิ อ๋อ รู้แล้วเจนแอร์ใช่ไหม ใช่ละสิ เด็กอายุประมาณหนูอยากอ่านเรื่องนี้กันทั้งนั้น ขอโทษที ลองค้นๆดูเอาเองก็แล้วกันนะ ฉันว่าคงอยู่แถวนี้แหละ ถ้าหาเจอแล้วก็อ่านได้เลย แค่นี้นะ ฉันกำลังยุ่ง หญิงสาวพูดเร็วและรัว เธอชี้ปากกาไปยังบริเวณหนึ่งของกองหนังสือแล้วพลุนพลันกลับเข้าไป รินะพยายามจะเอ่ยปากพูดหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ พอเห็นหญิงสาวกำลังจะกลับเข้าไป รินะจึงรีบตะโกน ไม่ใช่ค่ะ ดูเหมือนจังหวะนั้นหญิงสาวกำลังจะกลืนขนมปังอยู่พอดี หล่อนตกใจเสียงของรินะจนทำขนมปังติดคอ อุก หญิงสาวสำลัก รินะรีบแหวกกองหนังสือไปช่วยตบหลังหล่อนดังตุบตุบแล้วเริ่มอธิบาย เด็กหญิงคิดว่าถ้าไม่พูดในขณะที่ผู้หญิงคนนี้มีขนมปังติดคออยู่แล้วก็ เธอคงไม่มีโอกาสได้พูดเป็นแน่ หนูชื่อรินะ พักอยู่ที่บ้านปีคอตค่ะ คุณยายบอกว่าร้านนี้จะรับหนูเข้าทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูไม่ได้มาหาหนังสือเรื่องเจนแอร์หรอกค่ะ เพราะหนูเคยอ่านแล้ว รินะพูดจบก็ถอนหายใจเฮือก ดูเหมือนหญิงสาวจะกลืนขนมปังลงไปเรียบร้อยแล้ว หล่อนจึงเริ่มพูดอีกครั้ง อ้าว อย่างนั้นหรอกเหรอ ขอโทษทีนะ ฉันรีบร้อนด่วนสรุปไปหน่อย ฉันชื่อนาตะ พอมีฝุ่นจับหนังสือในร้านฉันก็จะไม่พอใจ และพากันลงมานอนดื้อแพ่งอยู่กับพื้นแบบที่เห็นนี่แหละ ฉันเลยอยากหาคนมาช่วยปัดฝุ่นและจัดเรียงหนังสือให้เป็นระเบียบ เมื่อคืนจะทำรายชื่อหนังสืออยู่จนเช้าเลย เพิ่งจะเสร็จนี่แหละ เอาล่ะ อาหารเช้าคำสุดท้ายก็กลืนลงท้องไปแล้ว เรามาเริ่มทำงานกันเลยไหมอะเสื้อผ้าชุดนี้คงจะทำงานไม่สะดวก ฉันจะให้หนูยืมผ้ากันเปื้อนนะ หญิงสาวพูดเร็วจีแล้วไปหยิบผ้ากันเปื้อนมาให้ ระหว่างรินะกำลังใส่ผ้ากันเปื้อน นาตะก็เปิดหน้าต่าง หยิบไม้ปัดฝุ่นกับกล่องใส่บัตรรายชื่อหนังสือมา แล้วเริ่มอ่านทีละใบ สารานุกรมโลกฉบับสมบูรณ์เล่มที่หนึ่งจากนั้นนาตะและรินะก็วุ่นวายกันใหญ่ ทั้งสองคลานอยู่ในกองหนังสือที่มีฝุ่นหนาเตอะเพื่อหาหนังสือเพียงหนึ่งเล่ม นาตะสายตาสั้นมาก ขนาดใส่แว่นแล้วก็ยังต้องยื่นหน้าไปมองหนังสือใกล้ๆ รินะก็สายตาสั้นเหมือนกัน แต่ก็ยังหาได้เร็วกว่านาตะมาก จริงๆนะ นี่ถ้าฉันทำคนเดียวคงต้องใช้เวลา 2-3 เดือนเลยล่ะ นาตะพูดพลางขยับแว่นขึ้น หนังสือพวกนี้ไม่ใช่หนังสือใหม่นี่คะ รินะพูด ใช่แล้ว หนังสือในร้านฉันเป็นหนังสือเก่าทุกเล่ม เพราะหนังสือยิ่งเก่า เสน่ห์ของมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เสน่ห์เหรอคะ ใช่ หนังสือน่ะมีพลังดึงดูดใจคน แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนคนนั้นด้วย เสน่ห์ที่ว่าหมายถึงพลังแบบนั้นล่ะ ตอนเข้ามาหนูรู้สึกว่าที่นี่มีกลิ่นเหมือนห้องสมุด ใช่แล้ว กลิ่นของคนอ่านจะติดอยู่กับหนังสือ ฉันสนใจแต่หนังสือเก่าแบบนี้เท่านั้น นาตะยิ้ม พอเที่ยง รินะก็ได้เข้าไปยังห้องด้านใน หน้าต่างด้านที่หันสู่ป่า ถูกเปิดกว้าง มีลมเย็นๆพัดเข้ามา ในห้องนี้ก็มีหนังสือวางเรียงอยู่มากมาย ขณะรินะกำลังมองชั้นหนังสือนั่นเอง นี่คือสมบัติล้ำค่าของฉัน เป็นหนังสือที่ฉันชอบทุกเล่มเลย นาตะเอ่ยขึ้นพลางจัดของบนโต๊ะ หนูเอาข้าวกล่องมาค่ะ รินะเปิดตะกร้าให้ดู หรอ จอนละสิ ฮ่า สงสัยคงไม่มีใครอยากกินอาหารฝีมือฉันแล้วละมั้ง นาตะพยักหน้าพลางเดินหายเข้าไปในครัว หนังสือที่นาตะบอกว่าเป็นสมบัติล้ำค่านั้นส่วนใหญ่เป็นหนังสือต่างประเทศ รินะไม่รู้หรอกว่าเป็นหนังสือของประเทศไหน มีหนังสือเช่น อธิบายเรื่องไม้กวาดบินได้ในเชิงเคมี ในทั่วไปของการหายตัว รวมเวทมนต์คาถาฉบับสมบูรณ์ วางปนอยู่กับหนังสือญี่ปุ่นที่รินะรู้จัก รินะเอียงคอดูหนังสือเหล่านั้นด้วยความประหลาดใจ นาตะชะโงกหน้าเข้ามาจากด้านหลัง หนูคงไม่เคยเห็นหนังสือพวกนี้สินะ พวกเราทุกคนเป็นทายาทของผู้ใช้เวทมนต์น่ะ คุณยายปีคอตไม่เคยเล่าให้ฟังเลยหรอ ตอนมาถึงหนูไม่คิดบ้างหรือว่าที่นี่แปลกประหลาด รู้ไหมว่าเราเรียกที่นี่ว่าถนนยุ่งเหยิง ถ้ามองจากสายตามนุษย์ปกติ มันก็ยุ่งเหยิงจริงๆนั่นแหละ นาตายิงคำถามมากมายต่อเนื่องกันจนรินะไม่ทันตั้งตัว รินะคิด คิด คิด แล้วตอบทีละคำถาม หนูทราบค่ะว่าที่นี่เรียกว่าถนนยุ่งเหยิง ตอนมาถึงหนูก็คิดว่าที่นี่แปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ฟังเรื่องพิสดารว่าทุกคนเป็นทายาทของผู้ใช้เวทมนต์ นี่ไม่ใช่เรื่องพิสดารเพ้อฝันหรอกนะ นาตะมองรินะด้วยสีหน้าเหมือนว่าเรื่องที่หล่อนเล่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหลือเกิน แต่จะว่าไปแล้ว คุณยายปิคอตดูเหมือนแม่มดที่ชอบกลั่นแกล้งเปียบเลย แล้วก็แปลกที่ทั้งดอกไม้ประจำฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงต่างบานสะพรั่งพร้อมกันในฤดูร้อนแบบนี้ เรื่องจอนก็เหมือนกัน เขาไม่เหมือนคนญี่ปุ่นเลยสักนิด แต่กลับพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องแคล่ว พลังเวทมนต์ต้องแผ่คลุมเมืองนี้อยู่แน่ๆ รินานึกออกอีกหลายเรื่อง แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ว่าแต่หากเรื่องที่นาตะพูดเป็นเรื่องจริง ทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ ระหว่างที่อยู่ที่นี่หนูก็จะเข้าใจเองล่ะ เรื่องแบบนี้จะให้เชื่อทันทีก็คงยาก นาตะตบเก้าอี้ทำทีบอกให้รินะร่างลง รินะกินข้าวกล่องที่จอนเตรียมให้ พลางคิดในใจว่าพอกลับถึงบ้านพักจะลองถามเรื่องนี้กับจอนหรือไม่ก็อิดจัง แต่เมื่อนึกถึงสีหน้าของนาตะเมื่อครู่แล้ว รินะคิดว่าทั้งจอนและอิดจังก็คงพูดด้วยสีหน้าปกติว่าก็ใช่นะสิ พวกเราเป็นทายาทผู้ใช้เวทมนต์ เรื่องแบบนี้ต่อให้อธิบายด้วยคำพูดสักเท่าไรก็ไม่เข้าใจหรอก รินะตัดสินใจรอดูสถานการณ์ไปสักพักก่อนตามที่นาตะแนะนำ แซนด์วิชฝีมือจอนอร่อย แต่พอนั่งตรงข้ามกับนาตะแล้ว รินะกลับรู้สึกไม่ค่อยเจริญอาหารเลย นาตะกัดขนมปังดำสอดไส้หัวไชเท้าดอง พร้อมคีบต้นสาหร่ายฮิจิกิกับเนื้อปลาอัดแท่งใส่ปาก แล้วตามด้วยน้ำชาที่ท่าทางหวานเพราะใส่แยมเยอะมาก จากนั้นก็หยิบบ๊วยเค็มโยนเข้าปาก รินะพับผ้าเช็ดปาก พลางมองมายองเนสที่ทาอยู่ระหว่าง หัวไชเท้าดองกับขนมปังดำ เด็กหญิงรู้สึกขอบคุณจอนเหลือเกินที่ทำข้าวกล่องให้เธอ วันนั้นพอกลับถึงที่พัก รินะก็ส่งตะกร้าเปล่าคืนให้จอน เขายิ้มกริ่มแล้วพูดว่า พรุ่งนี้จะเอาข้าวกล่องอีกหรือเปล่า แต่ฉันว่ารินะน่าจะกินมาจากร้านนาตะเลยนะ รินะตกใจรีบอ้อนวอนจอนสุดชีวิต ขอร้องละค่ะจอน พรุ่งนี้ทำข้าวกล่องให้หนูอีกนะคะ นะนะ ฮ่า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 ไม่ต้องวิตกขนาดนั้นหรอก แค่ล้อเล่นนิดหน่อยน่ะ ใครจะยอมให้รินะกินอาหารที่ร้านนาตะได้ลงคอ จอนหัวเราะร่า ขอบคุณค่ะ นาตะเป็นคนดีมาก หนูชอบเธอมากเลย แต่หนูทนกินหัวไชเท้าดองกับมายองเนสไม่ไหวเท่านั้นเอง รินะบอก นั่นล่ะ คือข้อเสียเพียงข้อเดียวของนาตะ ถึงบางทีนาตะจะใจร้อนด่วนสรุปไปบ้าง แต่ความจริงนั่นไม่ถือว่าเป็นข้อเสีย เพราะดูเหมือนเจ้าตัวเองก็รู้ตัวและคอยระวังอยู่เหมือนกัน จอนว่า รินะเลยเล่าเรื่องเมื่อเช้าว่านาตะพูดรัวเร็วและรีบร้อนด่วนสรุปจนเธอทำอะไรไม่ถูก ยังเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรน่าเบื่อมากไปกว่ามนุษย์ที่ไม่มีข้อเสียเลยสักข้อหรอก จอนพูดพลางพยักหน้าจนเห็นคาง3ชั้น4ชั้น เจนเทิลแมนเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ มันน่งปุ๊ลงตรงปลายเท้าของรินะ พลางพยักหน้าหงึกงักตามคำพูดจอน ฉันกลับมาแล้วจ้ะเจนเทิลแมน รินะทักทาย มันส่งเสียงเมี้ยวตอบอย่างอ่อนโยน ไม่รู้ว่าเพราะเป็นวันเริ่มงานวันแรกของรินะหรือเปล่า เวลาอาหารเย็นจึงครึกครื้นกว่าปกติ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม คราวหน้าผมว่าจะลองคิดค้นยาที่กินแค่เม็ดเดียวก็หายเหนื่อยได้ปลิดทิ้ง อิดจังกล่าวขึ้น จอนแจกเนื้อสเต็กร้อนฉ่าใส่จานของทุกคนพลางพูดว่า ของแบบนั้นน่ะ จอนคนนี้คิดค้นได้ตั้งนานนมแล้วล่ะ จริงไหมรินะ รินะส่งเสียงอู้อี้ในลำคออย่างมีความสุข เพราะยังมีเนื้อสเต็กราดซอสฉ่ำชุ่มอยู่เต็มปาก โอ้ เสียดายจัง นายจดสิทธิบัตรหรือยัง อิจังทำหน้าเครียดจนจมูกสีแดงมีรอยย่นเต็มไปหมด ท่าทางเสียดายเอามากๆของเขาทำเอารินะกลืนอาหารลงคออย่างยากลำบาก คุณคินุหัวเราะแล้วเอ่ยขึ้นว่า ชุดเสื้อกระโปรงของหนูเปื้อนฝุ่นไปหมดแล้ว เอาออกมาวางไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะซักให้ รินะเหลือบเห็นสายตาไม่พอใจของคุณยายปิคอตจึงรีบตอบว่า หนูซักเองได้ค่ะ แต่ความจริงรินะไม่มั่นใจนักว่าจะทำได้ เธอกลัวว่าจะทำให้แขนเสื้อพองๆนี้แฟบเสียรูปไป เดี๋ยวเสื้อจะเสียรูปซะเปล่าๆ หนูยังทำเองไม่ได้หรอกจ้ะ คุณคินุบอก อิจังสะกิดรินะเป็นเชิงให้เธอทำตามที่คุณคินุบอก ถ้าอย่างนั้นรบกวนช่วยซักให้ด้วยนะคะ รินะคำนับ คุณยายปิคอตทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เช้าวันต่อมา รินะสวมชุดเสื้อยืดกางเกงยีน เด็กหญิงคว้าตะกร้าแล้วรีบออกจากบ้านปิคอตไป ขณะนั้นเองมีเด็กชายสวมกางเกงว่ายน้ำขาสั้นตัวเดียว หอบถุงลูกกวาดคุกกี้เต็มสองมือ เดินออกมาจากร้านขายขนมฝั่งตรงข้าม พอเห็นรินะ เขาก็ย่นหน้าที่เต็มไปด้วยกระพลางฉีกยิ้มให้ รินะเดินคู่ไปกับเด็กชาย พลางคิดในใจว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอเจอ คนบนถนนสายนี้ พอรินะหยุดที่หน้าร้านของนาตะ เด็กชายก็หยุดด้วย เขาเปิดถุงในมือถุงหนึ่งแล้วยื่นมาทางรินะ ให้อันเดียวเท่านั้นนะ เขาเน้นคำว่าเท่านั้น แต่พอเห็นรินะยืนเฉย เด็กชายก็สะบัดผมสีแดงเพลิงพลางยื่นถุงใกล้เข้ามาอีก หยิบสิเขาบอก ขอบคุณ รินะกล่าวแล้วหยิบลูกกวาดสีช็อกโกแลตออกมาอันหนึ่ง อันนั้นน่ะ พอเอาใส่ปาก ไส้ครีมหวานๆก็จะพุ่งปรี๊ดออกมา แต่ไม่อ้วนหรอกไม่ต้องกลัว เด็กชายฉีกยิ้มให้อีกครั้ง รินะฉุนกึก ทำสีหน้าไม่พอใจ ตายจริงเด็กคนนี้ ทันใดนั้นมีลมพัดมา เด็กชายรีบวิ่งหายไปทางป่า รินะยืนเหม่อมองตามทางที่เขาวิ่งหายลับไป เป็นอะไรไปหรอรินะ นาตาออกมาถาม เมื่อกี้นี้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งให้ลูกกวาดหนูค่ะ ดีแล้วนี่ แต่ว่ารินะกลืนน้ำลายดังเอื้อก พอลมพัดมา ผมของเด็กคนนั้นก็ปลิวแยกออกเป็นสองส่วน มองเห็นอะไรแหลมๆเหมือนเขาสีเหลือง ไม่ใช่แค่เหมือนสิ ต้องเป็นเขาแน่เลย หนูเห็นจริงๆนะคะ รินะเล่าหน้าตาตื่น ที่นี่คือถนนยุ่งเหยิงนะจ๊ะ นาตะกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังกรอบแว่นตา เอาล่ะ วันนี้เรามีงานต้องทำเยอะแยะเลย นาตะบอกแล้วดันรินะเข้าไปในร้าน 4 วันผ่านไป สภาพร้านที่เคยเหมือนทะเลหนังสือก็เริ่มดีขึ้น จนเหลือแค่ประมาณทะเลสาบหนังสือ ระหว่างที่นาตะกับรินะคลานไปมาท่ามกลางกองหนังสือจนเหงื่อไหลใครย้อย มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเข้ามาในร้าน ในมือมีกระเป๋าท่าทางหนัก เขาเลี้ยวดูรอบร้านด้วยความประหลาดใจ กำลังหาอะไรอยู่หรอ สงสัยมีหนังสือที่อยากอ่านเยอะแยะจนเลือกไม่ถูกเลยล่ะสิ อากาศร้อนขนาดนี้ยังต้องไปโรงเรียนกวดวิชาอีก แย่หน่อยนะ เรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดเป็นไง เด็กเกินไป ถ้าอย่างนั้นเรื่องที่มีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องขนหัวลุกแบบนี้เป็นไง ไม่สนใจ ถ้าอย่างนั้น นาตะพูดไม่หยุดเหมือนเคย เด็กนักเรียนคนนั้นยังมองดูกองหนังสือราวกับไม่ได้ยินนาตะพูดเลย แปลกจัง ปกติพอเลี้ยวตรงนู้นก็จะเจอร้านหนังสือเก่าเจ้าประจำเลยนี่นา เอ มีร้านแบบนี้ด้วยหรือ เขาพึมพำพลางเอียงคอฉงนใจ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงรู้ล่ะว่าเราไปโรงเรียนกวดวิชาระหว่างช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เราไม่เคยพบหล่อนสักหน่อย เราอยากได้หนังสืออ้างอิงวิชาคณิตศาสตร์ แต่หนังสือรวมบทกวีตรงโน้นก็น่าสนใจเหมือนกัน อยากอ่านมาตั้งนานแล้วด้วย เด็กนักเรียนคนนั้นก้าวฉับๆไปดึงหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากใต้กองหนังสืออย่างระมัดระวัง เขาพลิกหนังสือดู จากนั้นก็ดูเหมือนว่าหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนั้นจะติดหนึบอยู่กับมือของเขาจนแกะไม่ออกเสียแล้ว เอาเล่มนี้ครับ เด็กนักเรียนคนนั้นหยิบกระเป๋าเงินออกจากกระเป๋ากางเกง นาตะมองเขาไม่วางตา ไม่เป็นไร เอาไปเถอะ นาตะบอก แล้วพูดต่อราวกับว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว ต่อไปชื่อเรื่องแม่ห่าน เล่มนี้หาง่ายเพราะหน้าปกมีรูปห่านตัวใหญ่ นักเรียนคนนั้นเดินออกจากร้านพลางอ่านหนังสือรวมบทกวีไปด้วย ค่าหนังสือล่ะคะ ไม่เป็นไรหรอ รินะถาม ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้นักเรียนคนนั้นคงมัวแต่เพลิดเพลินกับหนังสือไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วล่ะ ฉันขายหนังสือให้เฉพาะกับคนแบบนี้เท่านั้นแหละ นาตะพูดด้วยแววตาเป็นประกาย แล้วนั่นเรียกขายได้หรอคะ รินะถาม การให้ความสำคัญและทนุถนอมหนังสืออย่างดี นั่นแหละคือค่าหนังสือของฉันละ นาตะยิ้มละไม นักเรียนคนนั้นไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมคะ รินะนึกถึงเมืองที่มีถนนทอดยาวเป็นเส้นตรงจากสถานีรถไฟเล็กๆ อย่าว่าแต่โรงเรียนกวดวิชาเลย โรงเรียนประถมก็ยังไม่แน่ว่าจะมีหรือเปล่า ใช่ เมืองนี้น่ะ เชื่อมต่อกับที่ต่างๆมากมาย ไม่มีระยะทางหรอก นาตะบอก หมายความว่ายังไงคะ รินะมองนาตะ หญิงสาวนิ่วหน้าเพราะไม่รู้จะอธิบายยังไง คือว่า เมืองนี้พิถีพิถันเลือกเฟ้นน่ะ เฉพาะคนที่คิดว่าเมืองนี้จำเป็นและสำคัญจริงๆเท่านั้นถึงจะสามารถมายังเมืองนี้ได้ นาตะบอก เมืองนี้คงจำเป็นสำหรับนักเรียนคนนั้นใช่ไหมคะ รินะถาม คงอย่างนั้นแหละ ก็เขามาถึงเมืองนี้ได้นี่นา รินะคิดว่าไงล่ะ รินะคิดว่าหนังสือรวมบทกวีคงจะจำเป็นสำหรับเด็กนักเรียนคนนั้นมากกว่าหนังสืออ้างอิง เพราะเธอรู้สึกได้ถึงความเฉยชาแข็งกร้าวในตัวเขา แต่ที่ว่าไม่มีระยะทางนี่มันหมายความว่ายังไงคะ หนูไม่เห็นเข้าใจเลย พอรินะถาม นาตะก็ตอบเรียบๆอย่างกับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ก็หมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด เพียงก้าวขาออกไปหนึ่งก้าวก็จะสามารถมายังถนนยุ่งเหยิงได้ไงล่ะ รินะครุ่นคิดไปต่างๆนานา แต่พอฉุกคิดถึงตัวเองรินะก็สะดุ้งตกใจ อ้าว แล้วหนูล่ะคะ เมืองนี้จำเป็นสำหรับหนูอย่างนั้นหรอ แต่ถึงจะใช่ก็เถอะ มันไกลมากๆเลยนะคะ รินะพูดเสียงดังด้วยความตื่นเต้น สำหรับกรณีของรินะ เป็นเพราะหนูได้รับเชิญต่างหาก หนูจึงมาตามทางปกติ แถมยังมีคนไปรับอย่างดีอีกด้วย คนไปรับที่ไหนคะ ไม่เห็นมีเลย เอ๊ะ อย่างนั้นหรอ นาตะมองรินะด้วยสายตายียวน รินะคิดว่าไม่มีใครมารับเธออย่างแน่นอน ทันใดนั้นเอง รูปห่านสีเหลืองก็แวบเข้ามาตรงหน้า อ่ะ เจอหนังสือแม่ห่านแล้วค่ะ อยู่นั่นเองเหรอ ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มากเลย นาตะพูดอย่างดีอกดีใจ